Red team's turn to ban.
มีงานต้องต่อให้จบ ตอนนั้นคนก็กรุณาผมว่า
ทีมไม่เอาแท้งตอนนี้ฝ่ายหนึ่งได้เลือก
ทำงานให้สำเร็จและกำหนดจะสิ้น วันนี้เราน้องฉันผมจะว่าทางมันก็เริ่มลงไป กลับมาร่วมงานกับผม ผมจะมีชีวิตผมสัญญา
คุณไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตเรานะ
คุณต้องเชื่อใจผมเลยดิ แบบลิสแตนเนี่ย
ทั้งแสงแดด แสงทีวี แสงจากคอม แสงหูไลเจอกันทั้งวันแบบเนี้ยพักบ้าง แล้วดื่มสกอตเทเร่เทนเบอรี่ มีวิตามินเอ มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็น และมีลูทีนสกอตเทเร่เทนเบอรี่มีลูทีน
ฮัลโหล เสียงไม่ค่อยมีเว้ย อืม มา แบนกันไป โอ้โหภาคกลางใส่ภาคกลางใส่ฟองซ้อมภาคซ้อมภาค เอาละครับตอนนี้สำหรับ ทีมตอนนี้ทีมอะไรเอ่ย ทีมฝั่งเรดทีมตอนนี้มองไปที่ป่า อ่ะ โอ้ครับ มาเอาเมดเลนกลางเหรอหรือว่าโลม เพราะตอนออโลมีแล้ว เลือกป่าเปิดซิลขึ้นมา เอาละครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งก็มี ก็เปิดป่าเหมือนกันแล้ว อือฮึโมขานน่าจะเล่นป่าเนาะ อือฮึก็มีฟอร์เรนโอ้ฟอร์เรนให้หลุดได้ยังไง อ่าตอนนี้แบน ฝั่งนู้นเป็นแอเรนดอร์ กลัวการไขเหรอ เอ่อไขไข่วะ <laughs> แต่อีกอันหนึ่งแบนรัมเบอร์ ทีมนี้คือ จ้องจ้อง เหมือนจะจ้องแทงนั้นหนาไว้คือ กลัวเขาเบิร์ดไม่ตายหรือ อ่ะฮะตอนนี้แบนไปแล้วลัมเบอร์ ฝั่งเอ่อ ไม่ ฝั่งนี้จะแบนอะไรต่ออีก จะหมดเวลาแล้ว เอาแล้วปล่อยฟรี ยังไง เอ้า แบนตัวเอกของเราไปเลย อืมอเลนครับผมตัวป่วนไฟออ จะเล่นอะไร เพราะเท่าที่มีอยู่เนี่ยก็คืออเลนก็ แทบจะเข้าไม่ถึงแล้ว หรือจะเก็บไว้อ่า สองตัวสุดท้าย เอาละครับมาฝั่งนี้ตัวสุดท้ายแบนอะไรเอ่ย มูราด มองไปที่มูราด อ๋อมีคาเฟนี่ อ่ะฮะก็ ลองดู ตัดสินใจดีไหม เปลี่ยนครับวกกลับเอ้า กลายเป็นเทวานัส อืม ถ้าดูทางนี้เทวานัส อืมระยะเหรอ สงสัยตอนนี้คือน่าจะให้เหมือนกับคาเฟนี่สร้างระยะ โดยให้เอ่อทำระยะโดยที่มีโฟเรนเข้าไปป่วนนะ วอลขานไปล้วง อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกสองตัวที่เหลือ ยังไงอ่ะฝั่งนี้ก่อนเรดทีม เลือกเป็น เลือกเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะตัวสารพัดประโยชน์ สารพัดประโยชน์มากๆอือฮึเล่นดีก็ดีไปแต่ถ้าเล่นไม่เกิดก็ ยาวไป เอาละครับมาแล้วว้าวไฮ ฮีโร่ตั้งแต่ชาติปางก่อนแต่ตอนนี้ก็ยังเก่งอยู่ ก็คงจะเอามาไล่ไล่ยิงใคร เอาละแกล็กไม่ได้เห็นมานาน มาดูว่าใครจะเล่นแกร็ก skill การดึงจะแม่นยำขนาดไหน แล้วก็มาอีลูเมีย late game สุดๆ เอาละครับ blue team จะมาในน่าจะมา late game เพราะมันไม่มีอะไรจะไปชนะต้นเกมได้เลย มีแค่แกร็กกับฟอร์เรนฟอร์เรนก็ต้องมีของ คราวนี้มาดูฝั่งของ red team red team ถ้าดูตามนี้คือมีตัว burst ก็เป็นแลสอ่ะฮะ ตัวยื้อก็เป็นตีมิ เอ่อเวเลสเหมือนกับว่ามาทำเกมเร็ว เหมือนจะออกเกมเร็ว ดังนั้นแล้วสีแดงถ้ามาใน comp นี้คือยังไงต้องมาเกมเร็ว นะ ถ้าช้าไปน่าจะยากเพราะโอ้โหอะไรไปกดฟอร์เรน จะมีตัวอะไรไปกดฟอร์เรน แล้วก็อ๋ออิลูเมียโทษที นึกว่าอ้าวมองผิด <laughs> อิลูเมียมาเปิดป่า เอ แต่อิลูเมีย patch นี้รู้สึกว่ามีการ buff ค่อนข้างโอเคในเรื่องของ skill ที่กันโจมตีระยะใกล้นะครับผม อ่ะ ตอนนี้สลับกันเรียบร้อยแล้ว ก็วอลคานฝั่ง blue team วอลคานวอลคานป่า ส่วน red team เป็นซิลอ่าฮะ ตรงกลาง ตรงกลาง อืมต้อง step กันพอสมควรเนาะสำหรับแลสเพราะว่า เอ่อ ตัวอิลูเมียเนี่ยมี skill ในการ เอ่อผลักหรืออะไรพวกนี้ ก็อาจจะทำให้เข้ายากลำบากนิดหน่อยแต่ถึงตัวอิลูเมียก็ไม่เหลือเหมือนกันอ่าฮะคราวนี้ก็ดูว่านิ้วใครจะไวกว่ากันอืมทางด้าน offlane ล่ะ offlane จะเป็นเวเรสกับฟลอเรนติโนอ่ะฟลอเรนติโนจะรำสู้เวเลสเวเลสก็มีเอ่อ passive คนก็มีรีเลือดอ่ะก็ว่ากันไป เรามาดูกันดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงต่อนะสำหรับ offlane ก็น่าสนใจดี คราวนี้มาเลนอ่าเลนมังกรใช่ไหมเออเอ้ยไม่ใช่เลนเลน dark
Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
First blood!
Get over here!
Double kill!
Hear your spirits crying out.
Kratos has been defeated. Come hither.
Spirits crying.
Let the dance begin.
Double kill! Ultimate! A red team tower has been destroyed. Triple kill! Ultimate! Quad kill! Aced!
ยอดสำหรับ อ้าว ใจเย็น ใจเย็น ฝนตกจอค้าง อ่ะ มาดูฝั่ง Red Team ตอนนี้ Red Team ตอนนี้ป่าก็โดน เขาเรียกโดนเวทไป อืม ตีมี่น่าจะบูทเงินช่วยได้ ตอนนี้เวเลส เวเลสไป โซนด้านของมังกรไม่ทัน damage ตอนนี้ค่อนข้างสูงนะสำหรับเอ่อ ทาง blue team มีการปะทะกัน จะมีการปะทะกันไหม อยู่ที่แม่น้ำตรงเลนกลาง mid lane อ่าฮะโซนกันงัดไปแล้วครับแมทเอาไม่เข้ามันหนาเกินไป บิ๊กโบทันไหม ทันด้วยแต่โอ้โห บูสเลตมา ลงมามา โอ้โห Legendary ของ ไข่ชื่ออะไรเนี่ย พลไพศาล อี โว แปด อือหือ โหดไปไหน รู้สึกว่าฆ่าคนเดียวเท่าไหร่เนี่ย เก้าตัวยังไม่ตายสักตัว สุดยอดมาก Legendary ไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ยต้องพูดไปกดไปนี่มันก็งงดีเนาะคราวนี้มาดูเลนกลางเลนกลางริวเมียค้ำไว้อยู่ นะครับผมส่วนคาเฟนี่ก็ฟาร์มเลนปกติ รู้สึกว่าฟอเรนติโนฟอเรนติโนฆ่าได้หนึ่งซับไปเจ็ด โอ้โห ตอนนี้เข้าแผนของฝั่ง blue team เลยนั่นคือปล่อยให้ อ่า ปล่อยให้ทีม เอ่อ late game เงินตอนนี้ค่อนข้างนำอยู่ที่ สิบแปด เอ่อ สิบแปด เค สิบสาม เค ห่างกันประมาณ ห้าพัน เค จะ หกพัน เค แล้ว อือฮะเอาด้านบนครับด้านบนมีการแคมกันฟันไปแล้วครับโอ้โห เวเลส ตัวน่าจะเป็นตัวถึกของทีมด้วยซ้ำ รับไม่ไหว ตอนนี้มาเลนกลางเอาป้อมกลาง อ่าดึงมาได้ดึงซิลมาได้แต่ตีไม่โดนแทน ตายไปตีมีไม่มีบิงอโบด้วย ต่อให้มีก็ไม่น่าจะรอด อ่าตอนนี้ทำยังไงดีมาถึงป้อมในแล้ว แต่ยังไม่มี creep นะครับผมตอนนี้ต้องถอยไปก่อน creep มาแล้วชุดแรกอีลูเมียรู้สึกว่าจะพยายามค้ำกลางไว้ให้ อ่าฮะมาดูด้านแกร็กแกร็กก็ค้ำเวลาที่เข้าโอ้โหทีมนี้สุดๆจริงๆแผนมาตรฐานเลย ทำหนึ่ง อะไรนะทำหนึ่งแล้วก็ไป เวทอีกป้อมหนึ่งอีกเลนหนึ่ง ไปแล้วเอาเกี่ยวได้ไหมเกี่ยวแล้วได้ไหมพุ่งเข้าไปใครโอ้โห เวเลสโดนดึงหรือเปล่า เมื่อกี้ดูไม่ทันมัวแต่จะไปดูฟอริจิโน โอ้โหดึงแม่นมาก อ้าวซิลซิลยังไงเห็นเลือดน้อยแต่ แอนติไปแล้วแต่มัน มันไม่โดนตัวเลือดน้อยมันไปโดนตัวเลือดเยอะ ก็เลยเหมือนเสียชีวิตฟรีไป อ่าตอนนี้ก็กดเกิดมาเรียบร้อย อ้าวอีลูเมียจังหวะเมื่อกี้ตายไปแล้วตอนนี้ หนึ่งต่อสามฟอริโนห้าวมาก แต่สุดท้ายก็อืม แต่ก็ทำได้ดีนะ แต่ควรจะคุยกับเพื่อนมากกว่านี้ ยังไงต่อตอนนี้กลับมาดีเรื่อยกลับมายังดีที่ป้อมสามป้อมยังไม่แตกนะครับผม อ่ะฮะ damage อีกฝั่งหนึ่งตอนนี้ค่อนข้างสูงของห่างกันเยอะมากห่างกันเป็นชิ้นใหญ่ๆหนึ่งชิ้นกันเลยทีเดียว ป่าตอนนี้ป่าของเวเลส ไอ้ป่าไม่ใช่ดิป่าของ เอ่อพลไพศาลอีโวแปดเงินอยู่ที่หกพัน หกพัน หกพันหก ส่วนป่าอ้าวทำไมตีมี่หน้าแดง ตีมี่ไหมหน้าแดง ตีมี่ตาย สู้กันโอ้โหสู้กันตลอดแบบ นี่คือเกมใครกันแน่เล่นเกมเร็ว อืม โอ้โห ฝั่งที่เล่นเกมเร็วกลับทำเกมเร็วไม่ได้ อือหือโดนบีบทุกทางก็ตอนนี้ Bring a Bow ก็ไม่มีเพราะตอนนี้ตีมี่เหลืออีก สิบ วินาที อ้าว เว เวเลสไปตาย อ๋อ ยังไม่มา ยังไม่ เหมือนอีกฝั่งน้ำเงินนี่จะยื้อเกมนะ ต้องการของฟูล นะจะมาเอา โอ้ย ไขกุญแจอีก จะเอา Dark Slayer หรือเปล่า ไม่น่า ลองดู อ่ะ เปิดไหม ไม่เปิดครับผม เปิดไปแล้ว ตอนนี้มีแกร็กดูเฝ้าทิศทางไว้อยู่ จะทันไหมเอ่ย ยังเขาคงรู้แหละนะ แต่ว่าไม่มีใครแบบกล้าจะไปเอา อ่ะแล้วได้ Dark Slayer แล้ว ง่ายต่อการขึ้นป้อม จริงแล้วมีตัวที่ดันป้อมดีๆนะ คือคาเฟนี่ แต่ว่า อืม เอาดึงได้อีก เวเลสนี่แบบโดนดึงกี่รอบวันนี้ อ่า ตอนนี้เปิด ตาย ขี่ม้าส่งเมืองจะเข้าเข้าไปในป้อม เอาในป้อมเลยโหดไปแล้วอมตะด้วย ฟันต่อโอ้ยอีกดอกเดียว ตายเองไหม ไม่ตายได้ป้อมอีกโอ้สุดยอดมาก บ้าไปแล้ว ดึง ดึงได้อีก แกร็กดึงโอ้โหดึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมวันนี้ สุดยอด ดึงก็เป็นศพหมด โอ้โห เล่น pro player เอาครับ ดึง ไม่โดน เที่ยวนี้ไม่โดน เอาพาพูดทักว่าเอาฟอร์เรน ฟอร์เรนได้ลำใต้ จบเกม blue team ชนะไป สุดยอดมาก เป็นที่ประโอ้โห ฆ่ากันสนุกสนาน สี่สิบเก้าต่อสี่ โอ้โห นี่แค่รอบแรก จะโหดอะไรขนาดนั้น สุดยอด อืม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับฝั่ง Blue Team นะครับผม อืม